เป็นที่หน้าก็ได้ นะครับแต่ที่หน้านี่เราต้องพยายามพยายามมาครับก้มต่ำเพื่อให้เอาตัวที่แข็งของกระดูกเนี่ยไปกระแทกบริเวณพยายามอันนี้เลยบริเวณอะไรครับดั้งจมูกหรือหน้าอย่างเงี้ย
อืม
อู้ทีเราจบเลยครับ
อืม
อันนี้อันตรายนะแต่อย่าอย่างนี้ ถ้าสูงกว่าเขาแล้วเราไปโขกนี่อันตรายเพราะหน้าผากเราไปโขก
อืม
หน้าผากหัวเขา
เขาอาจจะก้มได้
เราจะ เราจะแตกเองที่คุณแอนบอกแนะนำค่อนข้างอันตรายนะครับก็ลักษณะประมาณนี้เวลาใช้คือถ้าคุณแอนสอนแนะนำก็พยายามนี่พุ่งเข้าไปอย่างนี้เลยแต่คุณท่านี้ก็อันตรายนะก็คือพุ่งเข้าไปลักษณะ
ใช่ อืม
เอาหัวนี่ ปักเข้าไปอย่างเงี้ยนะครับหรือในกรณีที่เขาต่อยเบี่ยงมา ซาดิสหน่อยอย่างนี้ก็ได้ซาดิสคืออย่างนี้ครับต่อยมาปุ๊บเราเข้าป้องจับกระแทก ปักเข้าไปอย่างเงี้ยได้อันนี้แต่ต้องระมัดระวังนะนะครับเพราะว่าศีรษะ ประเด็นนี้ครับ โบราณบอกว่าการที่ใช้วุธโบราณนี่ต้องเอาจุดที่แข็งไปกระทบจุดอ่อนทำไมครูแดนสอนต้องไปกระทบหน้าอกครับ กระดูกมันคนละส่วนกันหน้าผากกับนี่โขกได้โขกหน้าได้
อืม